แนะนำการทำ short วิดีโอโปรโมทเครื่องดื่มด้วยมือถือเครื่องเดียวที่คุณทำง่ายๆได้ที่บ้านครับ เทคนิคการถ่ายเครื่องดื่มให้ดูน่าดื่มง่ายมากๆครับ พยายามถ่ายเข้าใกล้ ถ้าใครมีเลนส์ซูมคูณสามใช้คูณสามซูมเข้าใกล้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีสามารถใช้คูณหนึ่งแล้วขยับกล้องเข้าใกล้แบบนี้ได้เลยครับ เนื่องจากวันนี้อยู่ในห้องเนี่ยแสงค่อนข้างมืด แต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ใช้แสงธรรมชาติดีกว่า วันนี้ผมใช้ไฟประดิษฐ์เนาะเป็นไฟดวงเล็ก ขั้นตอนที่หนึ่งเลยครับ ผมจะใช้ถุงกาแฟครับวางบังเป็นฉากหลัง ถุงกาแฟเนี่ยจะทำให้เราเห็นตอนช็อตเทนะครับ ผมจะวางไว้แบบนี้นะ ขั้นตอนถัดไปครับ เข้าโหมดวิดีโอนะครับ แล้วก็ตั้งกล้องแบบนี้ แล้วผมเนี่ย จะใช้เลนส์คูณสาม เวลาเราถ่ายวิดีโออาหารพวกเครื่องดื่มเนี่ยนะครับ อาจจะต้องหาผู้ช่วย เดี๋ยวน้องโมเริ่มเทน้ำส้มเลยนะครับ เมื่อเราเทเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะถ่ายช็อตจบ วิธีการเนี่ยเราจะบิดมือง่ายๆแบบนี้ดูนะครับ ผมจะใช้กล้องจ่อเข้าไปแบบนี้นะ บิดกล้องง่ายๆไปทางขวาแบบนี้นะครับ ช้าๆนะ เรียบร้อย แค่นี้เราได้วิดีโอเครื่องดื่มไปดูวิดีโอกันเลยครับ ใครที่กำลังมองหาช่างภาพงานวิดีโอสามารถจ้างงานได้บน Fastwork เลยนะครับ
สำหรับลูกค้าใหม่ผมมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำมาแจกครับ